คุณอเล็กครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะย้อนเวลากลับไปบอกอะไรกับเธอครับ
ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะบอกว่า ขอบคุณมาก ๆ ที่มีวันนั้น เพราะว่าถ้าไม่มีวันนั้นคงไม่มีวันนี้
You calm the raging sea.
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้ขึ้นมาพูด ความทรงจำดีๆให้กับเจ้าสาวสุดสวยคนนี้นะคะ เห็นเขามีความสุข ผ่านอะไรมากับอเล็กก็เยอะ วันนี้ก็เขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาสองคนก็คือจับมือกันแน่นพอจนมาถึงวันนี้ ก็ขอให้เขาสองคนมีรอยยิ้มที่มีความสุขแบบนี้ในทุกๆวันตลอดไปนะคะ
Surely love
ก็ด้วยความเป็นเพื่อนกันมานาน แล้วก็ ทุกช่วงเวลาของมุกเนี่ยครับ คือกันกับมุกว่ารู้จักกันมานานมากจนเราลืมนับแล้วว่ามันมันนานมากี่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสิ่งที่มันยังอยู่เสมอคือ เราคือเพื่อน ที่ไม่ว่ามันจะคือเรื่องอะไรอ่ะแค่เรามองหน้ากันก็ก็รู้อยู่แล้วว่า กูจริงใจกับมึงเสมอ วันนี้ที่เพื่อนประสบความสำเร็จ กับคู่ครองกับความรัก เราก็อยากจะบอกว่าเรามั่นใจในตัวเล็กซ์เหมือนที่มุกมั่นใจ เราก็อยากจะบอกแทนเพื่อนๆทุกคนว่า ในวันที่ มุกที่เป็นเพื่อนที่รักของทุกคนเลือกอเล็กซ์ อยากให้อเล็กซ์รักมุก ให้เหมือนที่พวกเรารัก
เราดีใจที่มุกและอเล็กหาคนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ก็ วันนี้ไม่ได้มีอะไรจะพูดเยอะเลย นอกจากขอให้มุกมีความสุขมากๆ ขอยินดีกับมุกด้วยจริง ๆ กับอเล็กด้วย แล้วก็ในทุกๆ part ของชีวิตมุกอะเราอยู่ใน moment ที่แสดงความยินดีด้วยตลอด ไม่ว่าเขาจะเรียนจบทำงานหรือแม้กระทั่งวันนี้ที่เขาได้แต่งงาน อยากจะบอกมุกว่าไม่ว่าจะ part ไหนในชีวิตอะจะมีกูยืนอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วกูก็รักมึงมากๆ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งมุกพร้อม เราอยากให้มุกพาลูกมาเล่นกับลูกเราด้วยนะ รักมุกมากๆ
ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาเป็นเกียรติ และเป็นสักขีพยานให้ลูกฉันทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับความรักที่ให้เด็กทั้งสองคนนี้ ขอให้เขาเดินทางด้วย ความสำเร็จความมุ่งมั่น สิ่งที่เขาตั้งใจ สิ่งที่เขาหวัง และให้เขามีความสุขมากๆ ในอื่นใดดิฉันต้องการให้ลูกสองคนมีความสุข มีความสุขไปแต่ละวัน เพราะวันพรุ่งนี้เราไม่รู้อะไร แต่ขอให้เขามีความสุข ก้าวที่มั่นคงนะลูกนะ
So I will not move, yes, I will remember.
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับงานของอเล็กกับมุก อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนมีความสำคัญในชีวิตของเราในทุกๆคนเลย ดีใจมากๆที่ทุกคนได้แบบมาเจอกัน ไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช่วันนี้ แล้วอีกทีเมื่อไหร่ วันนี้เป็นงานงานวันมงคลของมุกกับอเล็กเนาะแล้วก็ได้เห็นครอบครัวกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
Is broken. You
นับสองนับเรียนเชิญครับ
You carry me.